สวัสดีครับผมยุ่สีกุ้งอรุณสวัสดีนะครับการที่สมัครเป็นสมาชิกของสีกุ้งมันจะแบ่งมาเป็นสอนขั้นตอนขั้นตอนแรกคือคุณสมัครเป็นสมาชิกเราการเป็นสมาชิกเราเนี่ยนะแค่คุณสมัครแล้วก็เราขอร้อยคุณช่วยซื้อประกันเวทกับตัวคุณเองในเบี้ยสัก200ร้หรืองบาทคุณก็เป็นสมาชิกเราแล้วพอเป็นสมาชิกพราเนี่ยรถคุณจะซื้อประกันไปหรือญาติคุณที่เป็นนามสกุลเดียวกันจะซื้อประกันไปเราก็ให้ส่วนลด คุณตามอัตราส่วนเช่นนะโบษัทกออาจจะว่าคุณ1 2เปอนะแต่นี่คุณจะจ่ายเบีย้ยโดยตรง2 0,000บาทคุณเป็นสมาชิกของสีกุงโบรกเกอร์ด้วยระบบ MGM คุณก็ได้ลด1 2เปอร์เซ็นต์คือแทนนี่าจะจ่าย2 0,000นก็จ่ายเหลือ1มื่นเเพราะฉะนั้นคุณก็ไปบอกเพื่อนคุณสีเป็นสมาชิกเราก็สมาชิกก็ได้ลด17ื่เหรือ1มื่นเจหมือนกันลดไป24คุณก็จะได้ค่าแนะนำา1%เปอร์เซ็นต์นะก็คือ200บาทหรือมากกว่านั้นนะ ถ้าคุณคิดว่าอาชีพนี้แค่แนะนําคุณก็มีรายได้แล้วแล้วทําให้เพื่อนคุณเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายเบี้ยถูกกว่าด้วยคุณก็อยากจะยึดอาชีพนี้นั่นขั้นตอนต่อไปคือมาอบรมความรู้เรื่องประกันแล้วก็ไปสอบบัตรพอสอบบัตรในหน้าได้อันนี้คุณขายประกันไปได้ละเพราะฉะนั้นที่ตอนแรกที่คุณไม่มีบัตรเนี่ยเราลดให้คุณถือว่าเราลดเป็นส่วนลดให้ลูกค้าแต่ถ้าพอคุณสอบบัตรในหน้าป๊อปเนี่ยถือว่าคุณอยู่ในอาชีพนี้และ เราจ่ายคอมคุณได้ละแล้วคุณจะขายประกันภัยใครก็ได้เลยถูกต้องตามกฎหมายเลยั้นบัตรในหน้าพอคุณสอบปุ๊บเนี่ยนะพอครบหนึ่งปีก็ไปอบรมต่อบัตรมันก็ไม่ยากนะเพราะฉะนั้นบัตรใบนี้เนี่ยจะทําให้คุณมีรายได้เป็นแสนเป็นล้านต่อไปในอนาคตเพราะฉะนั้นะบ้านเรานะคนที่จะทาอาชีพนี้จะต้องมีบัตรในหน้า